เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวชิลๆใกล้กรุง กาญจนบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นอันดับต้นๆของใครหลายคน วันนี้ชิลไปไหนได้จัด list 10 ที่พักริมน้ำกาญจนบุรีโซนในเมืองแควน้อยแควใหญ่อัปเดตล่าสุด เพื่อให้ได้ไปพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าได้อย่างเต็มอิ่มตามไปพักไปพร้อม ๆ กันเลย เริ่มด้วยที่พักเปิดใหม่ใจกลางเมืองกาญจน์กับ BOHO STORY Pool Villa เป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งที่ตกแต่งที่พักให้มีความเป็นโบฮีเมียนน่ารักน่ารัก แถมยังสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเข้าพักได้อีกด้วยนะ ซึ่งตัวห้องพักก็จะเป็นแบบเต็นท์กระโจม อย่างห้อง Type D Pool Villa Riverfront Extra Bathtub ที่เป็นห้องพักริมน้ำมีสระว่ายน้ำส่วนตัว พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำสีดำสุดเท่ให้แช่น้ำชมวิวอีกด้วยนะ ภายในแบ่งสัดส่วนเป็นอย่างดี พร้อมกับกระเป๋า amenity และเสื้อยืดที่เราสามารถเอาไปใส่นอนได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักก็ยังมีบริการชุดหมูกระป๋อง หรือหมูกระทะที่นำเอาหมูใส่กระป๋องเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักอีกด้วยนะ แถมภายในที่พักยังมีคาเฟ่ feel ดีริมน้ำให้บริการอีกด้วย มาต่อกันที่ที่พักแพริมน้ำบรรยากาศสุดชิล Binlha Raft Resort ริมน้ำกาญจนบุรี ที่ได้ความเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวริมแม่น้ำแควน้อย พาไปดูห้องพักแบบแรกกันกับห้องแพริมน้ำที่จะเป็นห้องที่กว้างมากๆ พร้อมกับเตียงนอนขนาดใหญ่ให้เราได้ทิ้งตัวนอนได้อย่างชิลๆพร้อมกับมีระเบียงที่มีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวฟินๆอีกห้องที่แนะนำสำหรับคู่รักกับห้อง Bamboo Pool Villa เป็นห้องที่ตกแต่งสวยมากๆ และมีสระว่ายน้ำส่วนตัวให้แช่ตัวอีกด้วย นอกจากนี้ทางที่พักยังมีส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำกลางแจ้ง และโซนห้องอาหารที่เราสามารถสั่งหมูกระทะมานั่งทานชิลๆได้เลย เรียกได้ว่าเป็นที่พักบรรยากาศสงบเหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อนมากๆ อีกหนึ่งที่พักในตัวเมืองกาญจนบุรีที่ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง อย่างปลาการรีสอร์ทที่พักสไตล์ log home สุดน่ารักที่มีบรรยากาศ homey อบอุ่นหัวใจมากๆ พร้อมกับห้องพัก2 room type อย่างห้องพักแบบ superior และห้องแบบสวีทนั่นเองค่ะ อย่างห้องสวีทวิวแม่น้ำจะได้อารมณ์เหมือนคอนโดหนึ่งห้องนอนเลยค่ะ เพราะภายในห้องจะมีห้องนั่งเล่น และห้องนอนแบ่งไว้ให้อย่างชัดเจน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องก็เรียกได้ว่าครบครันมากๆ ทั้งสมาร์ททีวีมินิบาร์อุปกรณ์อาบน้ำและอื่นๆ อีกเพียบ และที่เราชอบก็คือห้องจะมีระเบียงที่สามารถชมได้ถึง 2 มุมค่ะ พร้อมชุดโต๊ะริมระเบียงให้ออกไปนั่งชิลๆจิบกาแฟได้ด้วยสำหรับส่วนกลางของที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำห้องของเก่าของวินเทจต่างๆ ที่เป็นมุมถ่ายรูปน่ารัก ชั้นหนังสือที่เราสามารถยืมหนังสือขึ้นมาอ่านที่ห้องได้อีกด้วยนะ และร้านอาหารอย่างปลาการล็อกโฮมร้านอาหารไทยริมน้ำรสชาติจัดจ้าน feel ดีที่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เข้ามาพักก็เข้ามาทานได้ด้วย ที่พักแพริมน้ำบรรยากาศสุดโรแมนติกในตัวเมืองกาญจนบุรีกับซันเบิร์ดรีสอร์ทที่พักที่ติดอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง พร้อมวิวภูเขาที่เรียงรายสลับกันไปมา ให้บริการห้องพักที่ตกแต่งในสไตล์ minimal cozy feel ดีถ่ายมุมไหนก็สวย ความพิเศษของที่พักที่นี่ก็คือตัวห้องพักในแต่ละห้องจะมีระเบียงที่กว้างมาก และยังมีอ่างจากุซซี่ให้แช่ตัวฟินๆในทุกห้องพักกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีคาเฟ่ภายในที่พักอีกด้วยนะ เป็นคาเฟ่สไตล์ beach club ดูบาหลีบาใจมาก ส่วนตัวเมนูอาหารก็จะมีทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่มสดชื่นให้ได้ทานคู่กันได้อย่างลงตัว ที่พักใจกลางเมืองกาญจนบุรีที่ตั้งอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควกับยูอินจันทรีกาญจนบุรี เป็นที่พักสไตล์บูติกที่บรรยากาศภายในที่พักเต็มไปด้วยความร่มรื่นของต้นไม้ พร้อมกับแลนด์มาร์คของทางที่พักอย่างต้นอินจันที่มีอายุกว่า 200 ปีนั่นเอง และยังเป็นที่มาของชื่อที่พักอีกด้วยนะคะ ส่วนตัวห้องพักของที่นี่จะมีให้ได้เลือกเข้าพักกันตั้งแต่ครอบครัวและคู่รักกันเลยสำหรับส่วนกลางของทางที่พักก็ถือว่าจัดเต็มทั้งสระว่ายน้ำกลางแจ้ง feel ดี ห้องสมุดสุดชิลฟิตเนส และลานนั่งเล่นถ่ายรูปน่ารักน่ารัก และยังมีห้องอาหารริมน้ำที่พร้อมเสิร์ฟอาหารรสชาติอร่อยให้ได้ทาน พร้อมกับเครื่องดื่มคู่กับอาหาร และดื่มด่ำกับวิวแม่น้ำสวยๆได้อย่างเต็มที่ พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่กาญจนบุรีกับไมด้ารีสอร์ทกาญจนบุรีที่มีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นวิลล่า ห้องพักบนอาคาร และเต็นท์ริมน้ำสไตล์แคมปิ้งชิลๆ นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีจักรยานให้ปั่นเล่นชิลๆในที่พักอีกด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะปั่นชมวิวชิลๆในที่พักก็จัดกันเลย ส่วนอาหารก็ทานได้ที่ห้องอาหารของทางที่พักเลยมี2โซนด้วยกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการความโรแมนติกยามเย็น ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศและรสชาติอาหารต้องเป็นโซน outdoor ที่นั่งริมน้ำเลยนะทุกคน นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ อย่างสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ที่เห็นวิวภูเขาและสายหมอกยามเช้า บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆ ไปนอนชิลริมแม่น้ำแควใหญ่กับที่พักเอราชนลาฟรีสอร์ทที่พักแพริมน้ำวิวหลักล้านบรรยากาศสุดส่วนตัว พร้อมให้เราได้มาดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และความพิเศษของที่พักที่นี่เขาจะมีลิฟต์สำหรับเพื่อนๆที่นอนแพริมน้ำหรืออยากลงไปทำกิจกรรมก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ และห้องที่เราจะพาทุกคนไปชมกันเลยก็คือห้องวิลล่าลาฟที่เป็นห้องพักแพริมน้ำวิวสุดปังที่เราสามารถทิ้งตัวนอนบนเตียงก็สามารถชมวิวแม่น้ำได้อย่างจุใจเลยแถมยังมีดาดฟ้าให้ขึ้นไปนั่งเล่นชมวิวอีกด้วยนะนอกจากนี้ทางที่พักเขายังมีกิจกรรมสุดสนุกอย่างพายเรือคายักพาย SUP board และยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ให้เด็กๆได้เล่นอย่างสนุกสนานอีกด้วย ที่พักริมแม่น้ำแควน้อยสไตล์ Forest Lodge เท่ๆ กับ The Twist River Quay ที่เข้ากันได้ดีกับธรรมชาติสีเขียวที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีห้องพักที่แบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกัน ก็คือห้องด้านบนที่จะเป็นในส่วนของตัวอาคาร ด้านล่างที่เป็นบ้านพักริมน้ำและแพริมน้ำนั่นเอง อย่างห้องที่เหมาะสำหรับคู่รักกับห้อง Riverscape เป็นห้องพักสไตล์ cabin น่ารักน่ารักที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวียากันยุงรองเท้าแตะฟรีมินิบาร์และอื่นๆ แถมยังมีเปลตาข่ายให้นอนเล่นชิลๆ บวกกับสนามหญ้าเล็กๆ ที่เราสามารถสั่งหมูกระทะมาทานที่ห้องได้เลย ชวนไปสัมผัสบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำแควน้อยกับที่พัก The Forest Resort ที่พร้อมให้เราได้มาดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆในยามเช้าท่ามกลางสายหมอก บอกเลยว่าบรรยากาศในแต่ละห้องพักดีงามไม่แพ้กันเลย อย่างห้อง VIP ที่เป็นห้องพักที่เหมาะกับคู่รักและครอบครัวมากๆเลยค่ะ เพราะภายในห้องแบ่งสัดส่วนไว้เป็นอย่างดี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครัน ไฮไลท์ของห้องนี้จะอยู่ที่ระเบียงห้องพักที่มีอ่างอาบน้ำและเปลให้เราได้ชมวิวแม่น้ำได้อย่างใจฟู นอกจากนี้ทางที่พักก็ยังมีส่วนกลางอย่างสวนน้ำย่อมๆที่มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งและสไลเดอร์ขนาดใหญ่ 2 อัน ให้ได้เล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยล่ะค่ะ และยังมีกิจกรรมล่องแพเปียกที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ Heaven Square Resort ที่พักติดริมแม่น้ำแควน้อยที่บอกเลยว่าใครกำลังมองหาที่พักที่มีกิจกรรมต้องไม่พลาด ที่นี่มีทั้ง zipline สวนน้ำปั่นเป็ดและเพนบอลนั่นเองค่ะ มีห้องพักหลากหลายประเภททั้งแพริมน้ำเต็นท์โดมและบ้านพักสำหรับห้องที่เราจะพาทุกคนไปชมก็คือห้องบ้านทานตะวัน มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเป็นบ้านพักที่เหมาะสำหรับแก๊งเพื่อนและครอบครัวกรุ๊ปใหญ่มากๆ พร้อมวิวแม่น้ำสวยๆที่ชมได้เลยจากทางหน้าบ้าน นอกจากนี้ทางที่พักยังมีชุดชาบูพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆและกับข้าวอร่อยๆให้ได้ทานอีกด้วยนะ